ส่วนที่ภูเก็ตเองนะครับคุณผู้ชมการฉีดวัคซีนโควิด -19 ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเดินหน้าในการฉีดวัคซีนกันบ้างแล้วนะครับตอนนี้คนภูเก็ตก็ตื่นตัวเข้ารับวัคซีนกันจำนวนมากเลยนะครับเตรียมที่จะเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับโดยไม่ต้องกักตัว 1 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปไปติดตามรายงานเรื่องนี้นะครับจากคุณเพลินพิชชูเสนเกาะติดบรรยากาศมาให้ได้ชมกันครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ถือเป็นวันที่ 5 แล้วค่ะที่จังหวัดภูเก็ตนั้นเปิดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 แก่ประชาชนที่มีการลงทะเบียนเอาไว้ในเว็บไซต์ภูเก็ตต้องชนะ .com นะคะซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าบรรยากาศในวันนี้นะคะคึกคักมากค่ะโรงยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งแห่งนี้นะคะแน่นขนาดไปด้วยประชาชนนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าประชาชนที่จะมารับบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้เนี่ยไม่สามารถที่จะ walk in เข้ามารับวัคซีนได้ค่ะแต่ว่าทุกคนนั้นจะต้องมีการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ภูเก็ตต้องชนะ .com รวมไปถึงอาจจะมีการแจ้งรายชื่อค่ะผ่านทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผ่านทางองค์กรบริษัทนะคะหลังจากนั้นค่ะทางหน่วยงานก็จะมีการแจ้งค่ะไปยังประชาชนเพื่อนัดแนะ วันเวลาแล้วก็สถานที่ค่ะให้ประชาชนนั้นมารับวัคซีนนะคะคุณผู้ชมเห็นนะคะบนพื้นที่อัฒจันทร์ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประชาชนที่เดินทางมาถึงแล้วก็อยู่ระหว่างการรอนะคะหลังจากที่มีการลงทะเบียนต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอถึงเวลาค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะทยอยนะคะปล่อยลงมาทีละชุดทีละชุดค่ะเพื่อที่จะ ลงมาในบริเวณโซนด้านล่างนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าขั้นตอนต่างๆของผู้ที่มารับการฉีดวัคซีนในวันนี้นะคะทุกคนก็ต้องปฏิบัติค่ะตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัดเริ่มตั้งแต่การตรวจคัดกรองเบื้องต้นการวัดความดันการชั่งน้ำหนักนะคะการซักประวัติต่างๆนะคะไปจนถึงการรอฉีดวัคซีนและหลังจากรับวัคซีนแล้วนะคะทุกคนก็ต้องรอเป็นเวลา 30 นาทีเพื่อสังเกตอาการถึงจะกลับบ้านได้ค่ะภูเก็ตเนี่ยเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลค่ะจัดสรรนะคะวัคซีนโควิด -19 มาให้กับประชาชนเนี่ยเกือบ 1 ล้านโดสนะคะตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ 930,000 กว่าโดสค่ะนั่นหมายความว่าประชาชนในภูเก็ตค่ะจะต้องได้รับวัคซีนมากกว่า 460,000 กว่าคนนะคะจึงจะครบในสัดส่วนของ70%ของประชากรนั่นเองค่ะเพื่อให้เราเตรียมพร้อมที่จะเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะมาเยือนภูเก็ตในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้โดยไม่ต้องกักตัวค่ะ โดยในวันนี้นะคะ ตัวเลขล่าสุดของภูเก็ตนะคะเราได้รับการจัดสรรวัคซีนมาแล้วทั้งหมด 100,000 โดสด้วยกันค่ะ 50,000 โดสแรกมาแล้วและมาเพิ่มเติมอีกในวันนี้ค่ะดังนั้นค่ะระยะเวลาในการจะฉีดวัคซีนให้กับประชาชนก็จะมีการขยายออกไปจากเดิมทีค่ะกำหนดไว้วันที่ 1 ถึง 7 เมษายนก็จะมีการขยายนะคะฉีดให้ครบ 100,000 โดสให้แล้วเสร็จก่อนสงกรานต์นี้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะในจำนวน 930,000 กว่าโดสที่จะฉีดให้กับประชากร 460,000 กว่าคนเนี่ยจังหวัดภูเก็ตตั้งเป้านะคะว่าจะฉีดให้แล้วเสร็จทั้ง 2 เข็มนะคะภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ด้วยค่ะตัดสินใจนานไหมคะว่าจะมาฉีดวัคซีน
ก็ใช้เวลาประมาณ1 สัปดาห์ครับ แต่คิดดูแล้ว ก็ฉีดแล้วไม่น่าจะมีปัญหาเพราะหลายๆคนก็ฉีดกันเยอะผมก็เลยตัดสินใจมาฉีดด้วยครับ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนมากขึ้นครับ
ทำอาชีพอะไรคะ
ค้าขายค่ะ
ทำไมตัดสินใจมารับวัคซีนที่
คือว่า ไม่อยากเป็น โควิดติดโควิดอะไรแบบนี้อยากจะรักษา สมมติถ้าเป็นก็อยากจะรักษาให้มันดีขึ้นเลยแบบนี้ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
แล้ววันนี้นะคะนอกจากทีมข่าวเราจะมาสังเกตบรรยากาศการฉีดวัคซีนแล้วนะคะตัวดิฉันเองแล้วก็พี่ช่างภาพวันนี้เราก็ลงทะเบียนไว้เพื่อที่จะมารับการฉีดวัคซีนวันนี้เหมือนกันนะคะนี่ก็กรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็ จะวัดความดัน จากขั้นตอนแรกมาจนถึงขั้นตอนนี้นะคะก็ใช้เวลาประมาณสัก 40 นาทีนะคะตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ไม่เจ็บค่ะมือเบามากเลย ปกติถามแต่คนอื่นว่าตื่นเต้นไหมนะคะมาถึงตัวเองก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันที่เราฉีดไปเมื่อสักครู่คือเป็นวัคซีน ซีโนแวคนะคะฉีดเรียบร้อยแล้วเข็มที่ 1 แล้วหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ นัดอีกทีหนึ่งวันที่ 5 เมษายนก็คือ 1 เดือนรับเข็มที่ 2 และสำหรับการให้บริการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะนับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนกระทั่งถึงวันนี้วันที่ 5 เมษายนค่ะผ่านมา 5 วันนะคะมีประชาชนจากทุกสาขาอาชีพค่ะมารับวัคซีนแล้วไม่ต่ำจาก 50,000 คนด้วยกันนะคะทุกคนปลอดภัยดีค่ะไม่มีใครมีอาการข้างเคียงหลังจากรับวัคซีนโควิด -19 แต่อย่างใดนะคะและแน่นอนค่ะว่าจังหวัดภูเก็ตเองนะคะก็ตั้งเป้าค่ะว่าการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนในพื้นที่ภูเก็ตในครั้งนี้ค่ะจะทำให้การเปิดเมืองภูเก็ตในวันที่ 1 กรกฎาคมเพื่อรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาภูเก็ตนั้นจะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของภูเก็ตให้กลับมาสดใสได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ